สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่กันนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับ ISUZU NLR 130 Super Common Rail คันนี้ได้ทำการลงกระทะผ่าให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับยางดีทั้ง 4 เส้น คันนี้ก็มาพร้อมกับกระบะคาโก้ เปิดได้ 3 ด้านนะครับผมเป็นกระบะไม้ ความยาว3เมตร10 กว้างเมตร80 แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นตู้ หรืออยากสร้างข้อขึ้น เราทำตามให้ได้ครับผมเพียงแต่ว่าลูกค้าบอกมาเลย เราทำการย้ายสลับปรับเปลี่ยนได้ทุกรูปแบบเลยนะครับผมป้ายเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลาให้ใบขับขี่บุคคลธรรมดาสามารถขับขี่ได้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คุณลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล เราสามารถส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านให้ได้เลยครับ โทรสอบถาม 083-265-6246 โทรติดต่อบอสโดยตรงได้เลยนะครับพามาดูข้างในกันนะครับ เบาะไม่มีชำรุดเบาะไม่มีรอยขีดรอยข่วนแผงประตูเดิมๆคอนโซลเดิมๆใสๆเลยนะครับ วิทยุยังเป็นวิทยุเดิมๆโรงงานอยู่เลยนะครับผม ระบบไฟทุกจุดติดหมดครับแอร์วิทยุพร้อมใช้งานนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องเดินนิ่งๆ สไตล์วินัยออโต้คาร์รถทุกคันนะครับผมเราจะปรับสภาพให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานทุกๆคัน เพราะว่าเราได้เปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คช่วงล่างนะครับ เช็คระบบเบรกถอดล้อมาดูผ้าเบรกนะครับผมเช็คระบบไฟทุกจุด ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานลูกค้าออกรถไปสามารถใช้รถได้ทันที ไม่ว่าจะขับใกล้ขับไกล ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พวกนี้เรา service เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์เป็น 3,000 Super Common Rail นะครับผมเป็นรถห้างแท้ย้ำนะครับว่าเป็นรถห้างแท้ มีแหนบหน้ามีแหนบหลังมีเพลาลอยนะครับผมมีโช้คกันโคลงกันสะบัด เรียบร้อยแล้วเครื่องเดินนิ่งๆ สภาพสวยสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับ ผมเต็นท์วินัยออโต้คาร์4ล้อบรรทุกไม่ติดเวลาจะอยู่ที่นิมิตใหม่ซอย 38 นะครับผม 083-265-6246 บอสครับผมติดต่อบอสโดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม